สวัสดีครับ มาพบกับช่อง
ส่องพระส่องบุญครับ
กับ อี พี ที่
สามสิบแปดแล้วนะครับ
ซึ่งเป็น อี พี
เขี้ยวเสือสาริกาของผมมีทั้งหมดสิบสี่ตัวนะ
ครับ
อันนี้คือเขี้ยวเสือตัวสุดท้ายแล้วนะ
ครับ
ก็จบจบอีพี
อนาคตก็อาจจะมีอีกก็ได้
ถ้าผมเจอผมถ้าผมเจอผมก็เช่าเพิ่มนะ
ถ้ามี นะถ้าเจอ
เพราะผมชอบเขี้ยวเสือไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่ผมก็เช่าหมดฮะถ้าราคาไม่แพง
นะเราก็มาตามสเต็ปเลย
นะครับ ครับเราไปเดินตลาดปุ๊บเราก็ต้องไปสังเกตปุ๊บสีก่อน เพราะว่าถ้ามันไปตลาดเนี่ยนะเขาจะกองมาเยอะๆเนี่ยนะมันรวมกันเนี่ยนะพอเรามองปุ๊บเราชินตานะเราดูบ่อยๆปุ๊บเห็นปุ๊บคืออันดับแรกตาเรามองคือสี
ครับ ครับ
สีมันยังไม่เหมือนชาวบ้านสีมันจะออกเป็นเทียนไขสีส้มนะ
ครับ
เขี้ยวเสือเนี่ยมันจะออกพอเสร็จปุ๊บเราก็ต้องเอากล้องขึ้นมาจับขึ้นมาดู step แรกเราก็ต้องดูคือ หน้าแมว หูหนู ตาลูกเต๋า นะครับตาม step เลยฮะเขี้ยวเสือของหลวงปานนะครับ พอเราได้อย่างนี้ปุ๊บเราก็ต้องมาดูยัน นะฮะ ยันที่ผมยันเสมอนะยันที่หลวงพ่อปานท่านเซ็นเอาไว้นะฮะคือยัน เอ่อเขาเรียกว่ายันเลอะเลอนะฮะตรงน่องนะฮะ ยันเลอะเลอที่น่องนะฮะ กลับหัวกลับหางนะฮะ นะครับเสร็จแล้วเราก็มาดูตรงหน้าแข้ง หน้าแข้งของเขี้ยวเสือนะหน้าแข้งทั้งสองข้างนี่ต้องมียันอุนะ จะต้องมียันอุนะครับพอเสร็จจากหน้าแข้งปุ๊บเราก็หันมาดูที่ปลายคาง นะครับ เขี้ยวเสือของหลวงพ่อปานทุกตัว นะปลายคางจะต้องมียันเลขเจ็ดไทยนะฮะ นะครับต้องมียันเลขเจ็ดไทยเสมอ
และต้องคมชัดนะอาเตีย
คมชัดยันของท่านที่หลวงพ่อปานเซ็นเนี่ยคมชัดทุกตัวนะครับเสร็จจากนี้ปุ๊บเรามาดูแล้วเรามาดูเล็บ นะเล็บเสือนะเล็บหน้านะหน้าหลังจะต้องมีข้างละสี่นะ หน้าหลัง ต้องมีข้างละสี่รวมแล้วจะต้องเป็นสิบหก สิบหกมงคลโสรสนะฮะ นะครับต้องให้ได้ นะสิบหกมงคลโสรสแล้วก็คมด้วยนะเล็บเล็บข้างละสี่หน้าหลังนี่ต้องคมมากเลยนะ นะพอเสร็จจากนี้ปุ๊บเราก็มาดูใต้ฐาน นะใต้ฐานผมเน้นเสมอนะฮะที่หลวงพ่อปานท่านเซ็นไว้เนี่ยใต้ฐานจะมีสามยันด้วยกันนะครับ หนึ่ง ยันกอย่านะยันกอย่าจะมีสองข้างนะฮะยันกอย่า เสร็จแล้วก็ต้องมียันอุนะ มียันอุ แล้วก็ต่อไปก็มียันเลอะเลอนะครับ ต้องมีสามยันนี้เสมอนะถ้าไม่มีนี่
วางไว้ก่อน
ต้อง วางไว้ก่อนนะไม่ครบเพราะส่วนใหญ่เนี่ยถ้าหน้าตาคมชัดอย่างเงี้ยนะแล้วแล้วก็ยันนี่แล้วก็ลงตามที่ผมบอกทุก
นะครับ
step เนี่ย สามารถจับได้เลยฮะ นะ มีมิติสวยมากฮะเขี้ยวเสือ
สวยนะครับ
ครับผม
หน้าตาคล้ายๆกัน
ครับผม
แต่ว่าไซส์ไม่เท่ากัน
ไซส์ไม่เท่ากันนะ
แตกต่างกันนิดหน่อย
แตกต่างนิดหน่อย ปลายเขี้ยวครับมันปลายการเลื่อยการตัดอะไรเนี่ย มันอยู่ที่ช่างเลยมันการแกะ แต่ฉันแกะนี่ผมบอกแล้วช่างฝีมือฮะ แกะได้สวย
เนาะเขา เขาชำนาญแล้วอาเตีย
ความชำนาญของช่างฮะ
เหมือนกับ หลับหูหลับตาก็ทำได้
ใช่ เพราะว่าเขาเขามีความชำนาญ
นะเพราะว่าบาง
ทำอยู่บ่อย
บางครั้งที่เขาบอกว่าคนตาบอดแกะรูปปั้นที่ออกทีวีอ่ะ
ๆครับ ครับ
เพราะเขาทำจนชำนาญ
ใช่ใช่ นั่นนะฮะ
นะครับส่วนส่วนตัวนี้หูบินแปะนึง
ครับผม
นะครับเดี๋ยววันข้างหน้าคลิปถัดไปเราจะมาเผาให้ทุกท่านดู
ว่าเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานเนี่ยนะ เอาเขี้ยวเสือตัวนี้เนี่ย ผมยอมเสียเขี้ยวตัวนี้ตัวหนึ่ง
ครับ
จะเผาให้พี่ๆน้องๆชมว่าเนี่ย เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานเนี่ย เขี้ยวเสือแท้ ไม่ใช่เด็ดสิ้นนะจะเผาให้ดูเลยครับ
ครับ
นะครับ
เนาะยังไงก็ฝากทุกท่านติดตาม
ช่องส่องพระส่องบุญด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ